ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเจอกับผมเชฟหนุ่ยนะครับ พงศธรสุราชเป็น Executive Chef อยู่ที่ร้าน My Dear Cafe สยามสแควร์วันชั้น ห้า นะครับเอ่อเมนูที่จะมาสาธิตในวันนี้ก็เป็น panna cotta นะครับ เป็นอาหารของเอ่อเป็นอาหารหวานของอิตาเลียนนะครับ แล้วก็จะเป็น mint honey สปาเกตตี้นะครับ ก็คือจะเป็นใบสะระแหน่กับน้ำผึ้งแล้วก็มะนาวเคี่ยวด้วยกันปั่นรวมกันนะครับ จะเป็นออกแนว modern นิดนึงนะครับผม แล้วก็ตกแต่งด้วยท็อปปิ้งก็จะมีลูกอม Heartbeat มีสตรอเบอรี่แล้วก็มีน้ำตาลที่ทำเป็นรูปดอกไม้ แล้วก็มีแอปริคอตนะครับ แล้วก็มี สับปะรดปั่นนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการวิธีการทำ mint mint honey ที่เป็นสปาเกตตี้ก่อนแล้วกันนะครับผม เริ่มแรกนะครับผมในนี้ก็จะมีใบสะระแหน่นะครับ มีน้ำผึ้งนะครับ มีน้ำมะนาวนะครับ แล้วก็ปั่นรวมกันแล้วก็ใส่สารเอ่ออากาอาก้าลงไปนะครับผม อันนี้เราจะ warm ให้ร้อนประมาณอุณหภูมิประมาณ หกสิบ องศา นะครับ แล้วก็ warm ร้อนเสร็จปุ๊บเราจะบีบใส่เข็มฉีด แล้วก็บีบใส่ syringe นะครับ เพื่อที่จะให้เขาไปเซตตัวใน ice bucket ในอ่างน้ำแข็ง พอเสร็จขั้นตอนนี้แล้วปุ๊บเราก็จะสูบเข้าเข็มฉีดยาตัวนี้นะ พยายามอย่าให้มีอากาศเข้าไปข้างในนะครับ เราจะแช่ในอ่างน้ำแข็งนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงห้า นาที ตัวนี้เราควรจะใช้ไฟระดับเบานะครับ คือตัวนี้จะเป็นใช้ไฟแรงมากไม่ได้ นะครับผม ส่วนผสมก็จะมีมี วิปปิ้งครีม มีนม มีน้ำตาล มีเจลาตินละลายน้ำนะครับสองแผ่นนะครับผม แล้วก็มีกลิ่นวานิลา เราใส่กลิ่นวานิลาไปด้วยเพื่อที่จะเพิ่มกลิ่นนะครับ แล้วก็มีสีผสมอาหารสีชมพูนะครับผม เพื่อที่จะให้มีออกหวานนิดนึงนะครับผม จากผมจะใส่วิปปิ้งครีมนะครับ ตาลนะครับ ไฟอ่อนนะครับ พยายามอย่าให้นมเดือดมากนะครับ ถ้าเกิดนมเราเดือดคือ มันจะทำให้ตัวเนื้อครีมเนี่ยมันไม่เนียน นะครับ ตอนนมเริ่ม เดือดแล้วเนี่ย เราก็จะมาเริ่ม ใส่กลิ่นวานิลาลงไป ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เราใส่กลิ่นวานิลาเพื่อที่จะเอากลิ่นแค่เป็นหนึ่งหยดพอ drop ลงไปแค่นี้พอครับ พอตอนควันเขาเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เริ่ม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 ร้อนมาแล้วเนี่ย เราจะใส่ตัว ผงไอแผ่น เจลาตินละลายน้ำลงไปนะครับ
Da primeira vez.
คนให้ละลายนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าว่าตัวครีมและตัวนมของ panna cotta เนี่ยมันจะเริ่ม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 ข้นขึ้นมาแล้วครับ ใส่สีผสมอาหารสีชมพูลงไปนะครับ
E das estrelas que esquecemos de contar, o amor se deixa surpreender.
อ่าตอนนี้เราจะได้ เนื้อ ครีม panna cotta นะครับ ที่เป็นสีชมพูเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้วิธีต่อไปคือเราเอาเข้าพิมพ์นะครับ แล้วเอาไปแช่ตู้เย็นทิ้งไว้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ ให้เขาเซ็ตตัว
Nos envolver.
แล้วก็เขาจะเซ็ตตัวออกมาเป็นวุ้นนะครับ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวผมจะสาธิตการแต่งจานนะครับ
Coisas que só o coração pode entender.
ครับ สวัสดีครับ เอ่อ เดี๋ยวเราผมจะมาสาธิตวิธีการจัดจานนะครับ การแต่งจานนะครับ ตัวนี้นะครับ เอ่อ จะออกแนวสไตล์อิตาเลียนนะครับผม แล้วก็จัดแนวออกโมเดิร์นนะครับ อันนี้คือเป็นสับปะรดปั่นนะครับ กับน้ำผึ้งแล้วก็น้ำมะนาว น้ำส้มนะครับ อย่าเยอะเกินไปนะครับ เพราะว่าใส่เยอะเกินไปเนี่ย ตัว panna cotta ที่ที่เราทำออกมาเนี่ยมันจะจมลงไปนะครับ เพราะว่าเราใส่ไปเนี่ยซอสมันจะออกด้านข้างอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตัวนี้เทคนิคการที่ทำให้ตัว panna cotta หรือตัววุ้นเนี่ยเราออกมาจากตัวพิมพ์เราเอาไปจุ่มน้ำร้อนทิ้งไว้สักประมาณ สิบ วิถึง สิบห้า วินาทีนะครับ แล้วมันก็จะร่อนออกเป็นอย่างนี้เลยครับ อย่างนี้นะครับ เอามือรองไว้ด้วยนะครับ ปุ๊บ ค่อยๆเอาถ้วยออก
E das estrelas que esquecemos de contar, o amor se deixa surpreender enquanto a noite vem nos envolver.
ดอกไม้บนขอบจานเพิ่มความน่ารักเข้าไปหน่อย เราหยอดไปนิดนึงนะครับ ผมจะบดให้ละเอียดนะครับ พยายามไล่สีให้ดีนะครับ ดูสีเขาให้ดีนะครับผม โอเคครับ เสร็จแล้วครับสำหรับเมนู panna cotta สีชมพูนะครับ เสิร์ฟกับสับปะรดปั่น แล้วก็มี ใบสะระแหน่น้ำผึ้งมะนาวนะครับ ที่บีบเป็นสปาเกตตี้เสิร์ฟกับสตรอเบอรี่แล้วก็ น้ำตาลดอกไม้นะครับ เพื่อต้อนรับวันวาเลนไทน์นะครับ เป็นเมนูน่ารักของทางร้าน My Dear Cafe นะครับอยากให้ทุกคนลองมา ลิ้มลองกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Vou te contar, os olhos já não podem ver coisas que só o coração pode entender. Fundamental é mesmo amor, é impossível ser feliz sozinho. O resto é mar, é tudo que eu não sei contar. São coisas lindas que eu tenho pra te dar. Vem de mais uma brisa e me diz, é impossível ser feliz sozinho.